เอามาดู intro เพลงนี้ครับ อยู่ในคีย์ D minor ฮะ กีตาร์ค่อนข้างหลายลาย เอา ลายที่ ชัดเจนก่อนนะครับ สายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด ห้า hammer on มาเจ็ดจะได้ขยับมาช่องที่เก้าแล้ว pull off ไปช่องเจ็ด สไลด์ถอยหลังช่องที่ห้า แล้วก็ hammer on ห้ามาเจ็ด แล้วขยับไปช่องที่เก้าแล้ว pull off ไปช่องที่เจ็ด อ่าแล้วถอยมาช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ดแล้ว pull off กลับมาช่องห้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่ห้า เจ็ด สองช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด อ่าจากนั้นก็ถอยมาช่องที่ห้าเริ่มใหม่เหมือนเดิมครับ สายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด อ่าขยับช่องที่เก้า pull off มาเจ็ด ห้า หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง hammer on มาเจ็ด อ่าแล้วขยับมาช่องที่เก้า pull off มาเจ็ด สายหลังช่องที่ห้า อ่าแล้วมาช่องที่เจ็ด pull off มาห้า ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ด ลงมาสายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด สองช่องที่ห้า ขึ้นมาสายสามช่องที่ห้า hammer on มาเจ็ด อ่าแล้วนั้นส่งสายถอยมาช่องที่ห้าสายสาม ประมาณนี้ครับ จะมีอีกกีตาร์อีกลายหนึ่งที่เป็นลายพื้น สายหนึ่งคอร์ดบล็อกคอร์ดสายหนึ่งช่องที่ห้า สองช่องที่แปด สายหนึ่งไปสายหนึ่งช่องที่ห้า สามช่องที่เจ็ดแต่ไม่ไม่มีลายนี้ ใช้สองครั้ง อ่าแล้วมาสี่ สามช่องที่ห้า สายกับสายหนึ่งช่องที่สามอ่ะ แล้วมาสองช่องที่ห้า แล้วก็มา ตัวเดิมฮะ สองที่ห้าสายสามช่องเจ็ด สามที่ห้าแขนมาเจ็ดก็เหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ แอมมิวตันโซโล่กลางครับเริ่มต้นด้วยสายสองช่องที่สิบสามครับดันขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยๆดีด แล้วค่อยมีเสียงดันขึ้นอีกครั้ง ประมาณนี้ แล้วมาสายสองช่องที่สิบ สายสามช่องที่สิบ ดัน นิดนึงฮะ แล้วมาสายสี่ช่องที่สิบสอง ประมาณนี้ แล้วลงมาสายสามช่องที่สิบสองดันขึ้นไปก่อนแล้วเราดิดจิกขึ้น สี่ครั้ง ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ กดออกกลับมาช่องที่สิบ แล้วก็มาสิบสองสไลด์มาสิบสิบสี่สายสองที่สิบสาม อ่าจากนั้นมาขยับมาช่องที่ยี่สิบของสายสอง ดันขึ้น ดันดันขึ้นแล้วก็ ดีดลงมาแล้วก็คลายลงก็ดันขึ้นครั้ง ดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ มาสายหนึ่งช่องที่ยี่สิบ สายสองช่องยี่สิบเหมือนเดิมอีกครั้ง ลงมาสายหนึ่งช่องยี่สิบสอง อ่าจากนั้นจะเป็นรูป pentatonic บล็อก D minor สายสี่ช่องที่สิบสอง สิบ สิบสองสายสามช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสองลงไปสายสามช่องที่สิบสิบครับ สิบสอง สิบ สิบสอง ลงไปสายสองช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสอง ลงไปสายสองช่องที่สิบ สิบสาม ขยับมา ช่องที่สิบสายสองสิบสาม สายหนึ่งช่องที่สิบ แล้วเข้ามาสายสองที่สิบสามครับอ่า ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสามมุดออฟมาสิบสอง สิบ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสามดันหนึ่งเสียง ไล่บล็อกตรงนี้ก่อนฮะ ประมาณนี้อ่าไล่มาขยับมาตั้งแต่สายสี่ช่องที่สิบสอง สาม มานี่ครับ อ่ามาดูท่อนจบครับเริ่มต้นในสายสองช่องที่สิบ สิบสาม สายหนึ่งช่องที่สิบ สิบสาม ต่อช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสาม ต่อมานะครับ ช่องที่สิบเหมือนเดิมสายสองสิบ สิบสาม ถอยมาช่องที่สิบครั้ง สาม ลงไปสายหนึ่งช่องที่สิบ สิบสามสิบสอง อ่าขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสามเป็นละสองครั้ง ประมาณครับ